เอาหนูเข้าร่มลุกร้อน ไปยืนตากแดด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับ วันนี้มาที่คอกควายของคุณ กิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากไปนิดนึงครับ 0989880053 นะครับ
ลงไว้จาก
อันนี้คือ ID Line นะครับ
ตะแคงหัวขาดตะแคงหัวขาด
ท่านที่สนใจเปิดราคาควายนะครับ อยาก จะถ่ายคลิป เปิดราคาครับ ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ
มันลอยอยู่เฉยๆแล้ว นี่ต้องเอายืนข้างบนนี่นี่
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
มาเจอกันนี่แหละครับ กับเสี่ยกิตนะครับเสี่ยจิต
ครับผม
แต่จิตยืนข้างบนเนี่ย
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
คุณจิตครับ
อ้าวลูกสาวก็มาสวัสดีสวัสดี
หนองแห้ว หนองกระทุ่มอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
วันนี้มาถ่าย คอกของป้าครับ ของลุงของป้า
อ๋อ มา
ครับผม
อีกคอกหนึ่งเนาะ
ไอ้คอกเนี่ย
โอ้โห แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
มารวยครับ
มารวย
ชื่อมารวยนะครับ ให้ลูกกี่ตัวครับมารวยเนี่ย
สี่ขาดทอง
ตัวที่สี่ขาท้อง
ตัวที่สี่อยู่ในท้องนะครับ เป็นลูกใครครับอยู่ในท้องเนี่ย
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกของก้าวเจริญเนาะ
ครับมีใบมีหลอดครับ
อ๋อ ลูกติดเข้าตัวนี้ใช่ไหม
ครับผม
เป็นตัวเมียเนาะ
อันนี้ประมาณ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
3-4 เดือนแล้ว
อยู่ในท้องประมาณกี่เดือนนะ
3 เดือนกว่า
3 เดือนนะครับ
3 เดือนแล้วนะครับ แล้วส่วนสูงเท่าไหร่นะครับ
139บวกลบครับ
139เนาะ
ครับ
ลูกตัวนี้ลูกตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ลูกไอ้
เจ้าเก้าเนาะ
มันลูกของลูกไอ้เงินนะ เดี๋ยวนี้ลูกของลูกไอ้เงิน ไอ้หลานไอ้เงินไอ้ยศลูกไอ้ยศ
อ๋ อลูกไอ้ย่นเป็นลูกของ
ลูกไอ้เงิน
เป็นชั้นหลาน
เงินอุทัยไม่รู้ไทย
เป็นเช่นหลานของเงินเนาะ
ครับผม
เป็นหลานเงินนะครับ ตัวนี้ครับ
เป็นหลานเงินอุทัย
เป็นเพศเมียนะครับเป็นหลานของเงินอุทัยนะครับ
เพศเมีย
เดี๋ยว
แล้วแม่นี้ก็สูง139นะครับ
ครับบวกลบ
อู้ยาวครับ ยาวอ่าง
ยาว
เปิดเท่าไหร่ครับสองแม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับ
ใหญ่ เปิดไว้240,000ครับ
240,000นะครับ ให้ลูกไปแล้วตัวที่สี่นะอยู่ในท้องนะ
สี่ในท้องครับ
คลอดมาแล้ว3 ตัวนะครับ
เคยมีลูกเผือกกันนะ
ค่อนข้างยาวนะครับแม่นี้ยาวอ่างด้วยนะครับ
มาเลยอยู่เฉยลูก
ไว้
ยาวลูกยาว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 
จับ ก็ได้
ดูหน้าดูตากันหน่อยครับ
เกาหูเกามันอยู่มันผิดมือเฉย
โอ้ทรง
เล็บใหญ่
อัตลักษณ์
ขาวสวยนะครับ
เล็บใหญ่ขาใหญ่
ตา
โอ้มีตาแต้มด้วยใช่ไหม
ตามาแล้ว แก้ม
ตาแต้มแก้มจำนะครับ
แก้ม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  อ่องสามอ่อง เล็บกลม
นี่นะครับ เล็บใหญ่กลม
มันอยู่เฉย
เล็บ ใหญ่กลม
เล็บใหญ่นะครับ โอ้โหลูก <laughs> ลูกสาวนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของเป็นลูกเป็นหลานของอะไรนะเงินเนาะ
หลานอุทัย ครับผม
เงินอุทัย
เป็นหลานของเงินอุทัยนะครับ200,000เท่าไหร่นะ
240,000ครับ
240,000นะครับ แม่ลูกนะครับ
ราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยครับ
อ๋อราคาที่ส่งทั่วไทย
ครับแต่ถ้าไม่ต่อนะ แต่ถ้าซื้อแล้วต้องต่อ ค่ารถค่อยว่ากันอีกที
<laughs> ครับ
ต่อหมดเลยใช่ไหม
ครับถ้าให้หมดเลยก็คือส่งให้ฟรี
มาของเรามา
สวยอัตลักษณ์ ได้ยาว สวยๆลูกยืนสวยๆลูก ยืนสวยๆยืนสวยๆ ไว้ ไม่ดื้อลูกไม่ดื้อไม่ดื้อ
อย่าลบอย่า
เออไม่ดื้อ เชื่อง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 
<laughs> ยาวนะแม่นี่เนาะ
ครับยาว
หางดอกไหมครับ
ยาว ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะครับหางไม่ดอก
ไม่ดอกหางไม่ดอก ไปอย่าไป
เล็บดี
ท้อง
ให้ลูกทุกปี ผสมติดง่าย
โอ้รังนมใหญ่ครับสีชมพูนะครับแม่นี้ เป็นไทยร้อยนะครับไม่มีมูล่าปนเนาะ
ครับ
ไอ้ไม่ใช่ลูกมันนะออกมา
แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ลูกแม่นี้นะครับ เป็นเพศเมียอันนี้เขาก็เป็นลูกอีกแม่หนึ่ง
มานี่มา
ชื่อแม่อะไรนะ
มารวยครับ
แม่มารวยนะครับ
ครับ
พร้อมลูกสาวนะครับลูกสาวเป็น
หมอลูกสาวเพศเมีย
หลานของเงินอุทัย
ครับผม
เงินหรือว่าอะไรนะ
เงินอุทัย
เงินอุทัยนะครับนี่ลูกสาวนี่
ตัวเดินน่ะเงินอุทัย
กี่เดือนแล้วครับนะ
ก็ประมาณ5 เดือนนะ
ประมาณ5 เดือนแล้วครับลูกสาว5 เดือนแล้วนะครับ
แม่มันก็ท้อง3 เดือนกว่า
แม่ท้องของใครนะ
3
ก้าวเจริญครับ
ก้าวเจริญ
แม่ท้องก็เจริญอยู่3 เดือนกว่านะครับรับประกันท้องไหมครับเนี่ย
รับประกันแต่ว่านี่มันไม่ได้ทับไปสมเทียมนะเนี่ยทับจริงนะ
อ๋อทับจริงนะครับทับจริง
ทับจริงรวยเก้าเจริญทับ
อยู่ในท้องคือทับจริง
แต่พูดตามตรงไปเลยแต่ล้วงได้จกได้
ลูกก้าวเจริญ
เออ
อ๋อ เป็นครับเป็นชั้นหลาน
ทับจริงทับจริง
เป็นชั้นหลานครับเป็นชั้นหลาน
คือลูกก้าวเจริญมาทับนะครับ
ครับ
อยู่ในท้องเนี่ยถ้าเกิดมาเป็นหลานก้าวเจริญ
ใช่เลย สูง150อะพ่อเนี่ย
โอ้
ไอ้ย่นลูกไอ้เงินกูใหญ่เนาะเนาะ เราอยู่กับแม่ก่อน เดี๋ยวก็
เอาละครับแม่มารวยนะครับ240,000กับลูกนะครับเพศเมีย เอาละทีนี้ตัวนี้เป็นตัวต่อไปเนาะ
ครับเดี๋ยวเอา
จ้า
ตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเบอร์ผม
ครับเบอร์นี้คือตัวนี้คือโทรมาที่เบอร์ของคุณจิตนะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์อะไรนะครับ
0640063653ครับ
ครับผม โอ้แม่นี้ยาวแม่นี้ยาว
ยาวมากสวยมาก ไม่ดื้อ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 
ถ่ายก่อนมั่ง
ยาวเป็นรถไฟ
เดี๋ยวให้ดูท้ายอีกทีหนึ่งครับ
สวยยังก็นางสาวไทย
ท้ายสวยนะแม่นี่นะ
ไปสวย งมดี ไปขาดีหมด
ยอลูกยายา
รอมาเลยว่าอยู่เฉย
ดูท้ายครับ
ไปกัด
เหลือบมันเยอะ
อ๋อเดี๋ยวจะอ๋อ
เหลือบมันเยอะขาเต็มขาเลย
<laughs> โอ้เขาวนดีกว่าเราเราวนสู้เขาไม่ได้
ดักอยู่นั่นเนี่ยดักอยู่โน่นเนี่ย
<laughs>
ดักอยู่โน่นเดี๋ยววนไปให้
ท้ายมาแล้วท้ายมาแล้วนี่นะครับ ท้ายดีครับท้ายดีมะนาวตัดครับ เอาละท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สนใจก็โทรมาที่คุณกิตนะครับ ขอจบคลิปด้วยเวลาเป็นเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ